มาค่ะ มาค่ะมาคัวปลาบัดทีนี้เอามาเบิ่งวิธีคัวปลาเด้อค่ะ คัวปลาง่ายง่ายเลยคัวปลาขาวน้อยตัวน้อยๆนี่นี่นี่ คัวง่ายคือหยังนี่ คัวไปไว้ตากแดดค่ะตากแดด ไว้ตากแดด ตัวน้อยๆค่ะคำละตัว แล้วแต่ไปเฮ็ดคำละตัว อันนี้เขาเรียกว่าการคัวปลาบ้านภาษาอีสานบ้านเฮาว่าการคัวปลา แต่ว่าการคัวปลานะคะ เนี่ยตัวน้อยๆยังกินดีค่ะนี่ ตากแดดเดียวแล้วก็เอาไปอบกรอบ จะจะไม่ทอดนะคะจะไม่ทอด ไม่ไม่ชอบทอดเท่าไหร่ แต่ก็กินได้แต่ก็ถ้าอยู่อันนี้ก็คือจะ อบกรอบ นะคะเพราะว่าอบกรอบมันจะแซ่บหอม ค่ะ ขึ้นมาทีละซ้ำนี่ค่ะ เฮ็ดเผ็ดได้ทั้งเบิดเลยได้อค่ะนี่เฮ็ดได้ทั้งหมดเลยค่ะ